ลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญนาคอาราเล่นะครับนั่งคุกเข่าขึ้นแล้วก็กราบลงไปยังบายสีแล้วก็หมอทั้งสองนะครับเอามือวางที่หมอนเลยนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละนั่งพับเพียบ ประนมมือ เอาจัดท่านั่งให้เหมาะเลยลูกถือกลวยไว้ด้วยถือกลวยไว้ ขยับให้เหมาะเลยหนูขยับให้เหมาะเลย เอาสร้อยออกมานอกคอได้นะครับคุณแม่คุณแม่เอาสร้อยออกมานอกคอได้เลย เอาละถือกลวยไว้นะ เอาพานเอาพานออกมา คุณแม่เอาพานออกมาเออ เอาในเบื้องต้นผมจะอัญเชิญเทพเทวามาร่วมในพิธี ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านประนมมืออธิษฐานจิตไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ สาธุ อุกาสะข้าพเจ้า จะขอน้อม กล่าวนมัสการขึ้นเหนือเสียนสิโร โรธ ด้วยดวงจิตเปรมปรีปราโมทมโนสาระจำนงแห่งองค์สมเด็จขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทุกทิศา สักเคกาเมจรูเปคิลิสิคระตะเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปลัเทจะคาเมตรุวนะขหะเนเคหะ วัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวาชระธรวิสเมยะขะขันธพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะ